ดั้ง ดั้งโค้งดั้ง ดั้งโค้งดั้ง ดั้งโค้งดั้งปากดั้งโค้งดั้ง เย่ ได้ ดั้งโค้ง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 ดั้ง อ่า ฮัลโหลฮัลโหล ดั้งดั้งโค้งดั้งดั้งโค้งดั้งปาก ดั้งโค้งดั้ง
ขึ้น ครับยืนตรงขอบปูนนะครับเอาขาออกมาครึ่งนึงนะครับสองข้าง พอโดดก็ พอสั่งให้โดดก็โดดออกไปเลยนะครับ ถ้าเผื่อไม่โดดผมก็จะ
ทีบ
เดี๋ยวน้องก็จะโดดให้ดูนะครับเวลาไปถึงนู่นแล้วเวลาไปถึงเนินทรายนู่นแล้วนะครับจะลงให้ย่อขาแล้ววิ่งนะครับ
อ๋อ โอเค
ถ้าเผื่อหยุดเฉยๆมันจะล้มนะครับ
อ๋อ
ให้ย่อขาหน่อยนึงแล้ววิ่งนะครับ พอลงเรียบร้อยแล้วจะมีคนรับอยู่ที่นู่นนะครับและให้ดึงลอกกลับมา โดยจับที่ห่วงปลายสุดนะครับดึงลอกกลับมา มาเลยตรงนี้ให้ข้างบนรับสายแล้วค่อยปล่อยเชือกนะครับ เดี๋ยวน้องจะโดดให้ดูนะครับสักครู่นะครับมาทางนี้เลยครับ มีรายงานตัวหน่อยวะ รายงานตัว
ตอนนี้เรากำลังรอพี่ ทหารนะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ ว่าโดดร่มลงมายังไง ครูแหลมผู้กล้าของเราคนแรกโดดลงมาแล้วค่ะ
เวลาโดดลงมามันไม่ค่อยสูงแต่เวลาทำจริง
ครูแหลมลืมวิ่งครูแหลมลืมวิ่ง ไม่วิ่งแต่ก็สวยอยู่ตบมือให้หน่อยค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่วิ่ง ย่อขาย่อขา กองเชียร์มันมาก คุณนิดมาแล้วนะคะ มีกองเชียร์ตัวเล็กๆวิ่งตามมาเชียร์ด้วย สนุกมากเลย เย้ เป็นการกระโดดหอครั้งแรกในชีวิตของสินัทนะคะ ตอนนี้สินัทอายุ5 ขวบครึ่งนะคะ
ต้องโดดเตอร์ขึ้นมาก่อน
สินัทกล้าหาญมากเลยที่สินัทขอกระโดดเองนะคะ รอบนี้ สินัทสู้ๆสู้ไหม สู้ น้องสินัทค่ะ
สุดยอดสุดยอดจับไว้จับสายไว้
สินัท5 ขวบครึ่งค่ะ
ยกขึ้นยกขึ้นจับสายยกขึ้นลูกวางตรงนี้เลยวางนี่เลยขาวางงี้วางงี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ยืนตรงๆครับยืนตรงๆ
ว้าว
เห็นไหมครับ
เห็นไหมง่ายมากเลยโอ้
เธอมาได้แล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวนะนี่ก่อนนี่ก่อน
ไปเลย
สินัทเก่งมากครับโอ้ลงเรียบร้อยด้วยดี เย้
ไม่ถึง
<laughs> เลยโอเค
ไม่ยอมลงไม่คุณแหลมบอกแล้ว นั่นคุณแหลมบอกทีม
ลุกครับ
เร็วแล้วเตอร์เร็วเตอร์เร็วสู้ๆกระโดดแล้ว
ลุกยืน
ทุกคนมาให้กำลังใจน้องเตอร์กันใหญ่เลยค่ะน้องเตอร์เริ่มเกิดอาการปอดแล้ว เตอร์สู้สู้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 
นี่ไปดูนี่ไปดูคนเชียร์เต็มเลย
เงยหน้าไว้
คุณแหลมต้องระวัง เดี๋ยวมันดึง พี่มาอย่านะอย่าเข้าไป ค่ะไปเลยลูก ไปเลยดู
เขาเผลอปล่อยตะกร้าเสร็จแล้วอาหารมันร่วงมาเต็มเต่ามันไล่กินคนเดียว
เหรอคะลูก
ดูอันอื่นไปที่ตัวอะไรเนี่ยขออาหาร
ตัวเล็กมาขออาหารบ้างงับ อุ๊ยฉลามอดเหรอคะ
ฉลามไม่กิน มันจะกินแต่เนื้อมันไอ้นี่มันก็เนื้อนะ
นี่ไงพี่ก็จะดูว่าตัวไหนที่มันยังไม่ได้กินอ่ะ โอ้
กินนิดเดียวไอ้เนี่ย
อุ้ยงับเลย
ปลาลอยออกมาด้วย เอาไปดูไอ้ดูโอโบกันดีกว่านะ
น้ำปลาไปไหนแล้วอ่ะ น้ำปลามาถ่ายตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้อาหารปลาเลย
มันเลี้ยงหมาเลยเนาะใช่ เขาแบบเหมือนต้องสนิทกับมันนะ
มีพญานาคทั้งหมดกี่เสียนก่อนนะ
อ้าว
บันไดจากหัวพญานาคถึงพระมหาธาตุนี่ยังไม่ใช่จากหัวพญานาค
ค่ะ ให้นับบันไดจากหัวพญานาคเหรอคะ
ค่ะใช่
ค่ะ เรากำลังจะขึ้น
พญานาค
บันไดกันไปนะคะ เด็กๆจะนับกัน
ก่อน
โอเค ค่อยๆลูกไม่ต้องอีกนานค่ะ อีกไกลค่ะ